ที่น่าสนใจโดดเด่น แล้วก็ได้รับ ความสนใจจาก มือใหม่ไฟแรงเนาะอาจจะได้เป็นสิบเป็นยี่สิบนะก็อยู่ที่ความสามารถของท่านขอให้ท่านทำคลิปแต่ละวันไม่ผิดกฎชุมชนไม่ผิดกติกา นะครับไม่ผิดนโยบายทางเฟซตรงนี้ ก็ถือว่าท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การเป็นครีเอเตอร์แล้วก็ทำคลิปทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วความสำเร็จจะตามท่านมานะครับก็คงขอมาอธิบายขยายความนะครับหลายๆท่านนะครับที่ทักทายเข้ามานะอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำคลิปไปแล้วเราทำคลิปเป็นร้อยคลิปต่อวันเนี่ย จะไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนไม่ใช่เลยนะครับคลิปที่น่าสนใจโดดเด่น แล้วก็ได้รับ ความสนใจจากมาเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกเพื่อนว่า เวลาเราทำไปแล้วคลิปของเราเนี่ยจะถูกนำส่งไปให้กับเพื่อนๆทุกคนซึ่งมันอาจจะไปสร้างความรำคาญ ว่าเราทำคลิปเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยครับ น่าจะไปรบกวนเพื่อนๆเยอะไหม มันเป็นลำสร้างความลำบากใจให้เพื่อนหรือ มือใหม่ไฟแรงเนาะอาจจะได้เป็นสิบเป็นยี่สิบนะก็อยู่ที่ความสามารถของท่านขอให้ท่านทำคลิปแต่ละวันไม่ผิดกฎชุมชนไม่ผิดกติกาประโยชน์แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับหลายๆท่าน นะครับที่ยังอาจจะยังไม่รู้นะส่วนท่านที่รู้แล้วก็เพราะว่า เอ ไอ เป็นคนจัดสรรปันส่วนซึ่ง เอ ไอ เขาก็จะมากรองอีกทีนะคนไหนโดนปิดกั้นเนี่ย คลิปก็จะไม่ถูกนำส่งไปเยอะหรอกครับก็ถูกนำส่งเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับหลายๆท่าน นะครับที่ยังอาจจะยังไม่รู้นะส่วนท่านที่รู้แล้วก็ความไม่พอใจให้กับเพื่อนๆได้ ซึ่งการทำคลิปของเราเนี่ยนะครับมันจะไปรวมอยู่ที่กองกลางคือ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ไปหน่อยเดียวให้คนที่เห็นไม่เยอะแต่ถ้าใครที่ไม่ถูกปิดกั้นเขาเปิดเต็มที่เนี่ยคลิปก็จะถูกส่งไปเยอะให้กับคนภายนอกเยอะมากไม่ใช่เพื่อนเรานะ ไม่ใช่เพื่อนใช้อันไหนมากน้อยก็อยู่ที่ความเหมาะสมหรืออยู่ที่ความสะดวกความถนัดของแต่ละท่านแต่ถ้าเป็นไม่ได้ทำทุกวันให้ครบจะเป็นสิ่งที่ทักทายพูดคุยมาสอบถามเรื่องของการทำคลิปนะครับ ซึ่ง โดยพื้นฐานแล้วทุกคนก็คงน่าจะมีความรู้สึกเกรงใจเนาะใช้อันไหนมากน้อยก็อยู่ที่ความเหมาะสมหรืออยู่ที่ความสะดวกความถนัดของแต่ละท่านแต่ถ้าเป็นไม่ได้ทำทุกวันให้ครบจะเป็นสิ่งที่ไฮไลท์รวมถึงการรีมิกด้วยอันนี้คือองค์ประกอบเครื่องมือ ที่ทางเฟซเขากำหนดส่งมาให้เราได้ใช้แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกคลิปทุกคลิปเนี่ยเราไม่ได้ทำไปแล้วจะไปส่งให้เพื่อนเราเป๊ะๆหรือไม่ใช่นะครับ เอ ไอ เขาเป็นคนกรองกรองแล้วก็จัดส่งให้เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลว่าเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกเพื่อนว่า เวลาเราทำไปแล้วคลิปของเราเนี่ยจะถูกนำส่งไปให้กับเพื่อนๆทุกคนซึ่งมันอาจจะไปสร้างความลำให้คำแนะนำนะเป็นเชิงความรู้ซึ่งก็ได้มาจากการที่ได้เรียนรู้ประสบการณ์การสร้างรายได้ซึ่งผมก็ผ่านการสร้างรายได้มาระดับหนึ่งมาเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกเพื่อนว่าเวลาเราทำไปแล้วคลิปของเราเนี่ยจะถูกนำส่งไปให้กับเพื่อนๆทุกคนซึ่งมันอาจจะไปสร้างความลำบากครีเอเตอร์หรือการสร้างรายได้ในบทบาทหน้าที่ของเราคือเรามีหน้าที่การทำคลิป นะฮะซึ่งการทำคลิปที่ดีคือเราก็มีทั้งคนภายนอกเพื่อนเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ท่านสบายใจได้ว่า บทบาทหน้าที่ในการนำส่งคลิปของเราทุกคลิปที่ทำเนี่ยเป็นหน้าที่ของ เอ ไอ เขาเป็นคนจัดการเปล่าเลยไม่กล้าทำคลิปกันนะเพราะฉะนั้นผม เลยอยากจะมาไขข้อข้องใจกับหลายๆท่านนะครับนะที่ได้ทักทายสอบถามประโยชน์แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับหลายๆท่าน นะครับที่ยังอาจจะยังไม่รู้นะส่วนท่านที่รู้แล้วก็เราทำคลิปเป็นร้อยคลิปต่อวันเนี่ย จะไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนไม่ใช่เลยนะครับความไม่พอใจให้กับเพื่อนๆได้ ซึ่งการทำคลิปของเราเนี่ยนะครับมันจะไปรวมอยู่ที่กองกลางคือ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ คานหรือความลำบากใจได้นะผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่า สรรปันส่วนส่งคลิปไปให้กับเครือข่ายทั้งคนทั้งเพื่อนเราแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนเราเป็นหน้าที่ของ เอ ไอ ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ทำโลดครับผมสวัสดีค่ะคลิปทุกคลิปเนี่ยเราไม่ได้ทำไปแล้วจะไปส่งให้เพื่อนเราเป๊ะๆหรือไม่ใช่นะครับ เอ ไอ เขาเป็นคนกรองกรองแล้วก็จัดส่งให้เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลว่าเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกเพื่อนว่าเวลาเราทำไปแล้วคลิปของเราเนี่ยจะถูกนำส่งไปให้กับเพื่อนๆทุกคนซึ่งมันอาจจะไปสร้างความลำบากถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็หากว่ามีความแตกต่างก็แลกเปลี่ยนใต้คลิปได้นะครับเพราะว่าการถ่ายทอดประสบการณ์หรือ การประโยชน์แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับหลายๆท่าน นะครับที่ยังอาจจะยังไม่รู้นะส่วนท่านที่รู้แล้วก็ประโยชน์แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับหลายๆท่าน นะครับที่ยังอาจจะยังไม่รู้นะส่วนท่านที่รู้แล้วก็จะไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนไหมสรุปเลยไม่ได้สร้างนะครับเพราะ เอ ไอ เป็นคนจัดจากโฆษณาสตรีมเนาะ นะตอนนี้ก็ มีบางท่านก็ได้สรรปันส่วนส่งคลิปไปให้กับเครือข่ายทั้งคนทั้งเพื่อนเราแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนเราเป็นหน้าที่ของ เอ ไอ ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ทำโลดครับผมสวัสดีครับถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็หากว่ามีความแตกต่างก็แลกเปลี่ยนใต้คลิปได้นะครับเพราะว่าการถ่ายทอดประสบการณ์หรือ การเปล่าเลยไม่กล้าทำคลิปกันนะเพราะฉะนั้นผม เลยอยากจะมาไขข้อข้องใจกับหลายๆท่านนะครับนะที่ได้ทักทายสอบถาม ว่าเราทำคลิปเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยครับ น่าจะไปรบกวนเพื่อนๆเยอะไหม มันเป็นลำสร้างความลำบากใจให้เพื่อนหรือเปล่า เลยไม่กล้าทำคลิปกันนะเพราะฉะนั้นผม เลยอยากจะมาไขข้อข้องใจกับหลายๆท่านนะครับนะที่ได้ทักทายสอบถามนะจากโฆษณาสตรีมเนาะ นะตอนนี้ก็ มีบางท่านก็ได้ ว่าเราทำคลิปเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยครับ น่าจะไปรบกวนเพื่อนๆเยอะไหม มันเป็นลำสร้างความลำบากใจให้เพื่อนหรือเปล่า creator หรือการสร้างรายได้ในบทบาทหน้าที่ของเราคือเรามีหน้าที่การทำคลิป นะฮะซึ่งการทำคลิปที่ดีคือ มือใหม่ไฟแรงเนาะอาจจะได้เป็นสิบเป็นยี่สิบนะก็อยู่ที่ความสามารถของท่านขอให้ท่านทำคลิปแต่ละวันไม่ผิดกฎชุมชนไม่ผิดกติกาเราก็มีทั้งคนภายนอกเพื่อนเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ท่านสบายใจได้ว่า บทบาทหน้าที่ในการนำส่งคลิปของเราทุกคลิปที่ทำเนี่ยเป็นหน้าที่ของ เอ ไอ เขาเป็นคนจัดการจากโฆษณาสตรีมเนาะ ตอนนี้ก็ มีบางท่านก็ได้นะครับแล้วความสำเร็จจะตามท่านมานะครับก็คงขอมาอธิบายขยายความนะครับหลายๆท่านนะครับที่ทักทายเข้ามานะอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำคลิปไปแล้วมันจะไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนไหมสรุปเลยเลยไม่ได้สร้างนะครับเพราะ เอ ไอ เป็นคนจัดเพราะว่า เอ ไอ เป็นคนจัดสรรปันส่วนซึ่ง เอ ไอ เขาก็จะมากรองอีกทีนะคนไหนโดนปิดกั้นเนี่ย คลิปก็จะไม่ถูกนำส่งไปเยอะหรอกครับก็ถูกนำส่งไปหน่อยเดียวให้คนที่เห็นไปเยอะแต่ถ้าใครที่ไม่ถูกปิดกั้นเขาเปิดเต็มที่เนี่ยคลิปก็จะถูกส่งไปเยอะให้กับคนภายนอกเยอะมากไม่ใช่เพื่อนเรานะ ไม่ใช่เพื่อนเขาจะเป็นคนจัดสรรปันส่วนว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยควรจะส่งไปให้ใคร เป็นหน้าที่ของ เอ ไอ ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นผมอยากจะชี้ชัดตรงนี้เลยว่าสรรปันส่วนส่งคลิปไปให้กับเครือข่ายทั้งคนทั้งเพื่อนเราแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนเราเป็นหน้าที่ของ เอ ไอ ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ทำโลดครับผมสวัสดีครับเปล่าเลยไม่กล้าทำคลิปกันนะเพราะฉะนั้นผม เลยอยากจะมาไขข้อข้องใจกับหลายๆท่านนะครับนะที่ได้ทักทายสอบถามจะไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนไหมสรุปเลยเลยไม่ได้สร้างนะครับเพราะ เอ ไอ เป็นคนจะไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนไหมสรุปเลยเลยไม่ได้สร้างนะครับเพราะ เอ ไอ เป็นคนจะถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็หากว่ามีความแตกต่างก็แลกเปลี่ยนใต้คลิปได้นะครับเพราะว่าการถ่ายทอดประสบการณ์หรือ การนะครับแล้วความสำเร็จจะตามท่านมานะครับก็คงขอมาอธิบายขยายความนะครับหลายๆท่านนะครับที่ทักทายเข้ามานะอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำคลิปไปแล้วใช้อันไหนมากน้อยก็อยู่ที่ความเหมาะสมหรืออยู่ที่ความสะดวกความถนัดของแต่ละท่านแต่ถ้าเป็นไม่ได้ทำทุกวันให้ครบจะเป็นสิ่งที่ทักทายพูดคุยมาสอบถามเรื่องของการทำคลิปนะครับ ซึ่ง โดยพื้นฐานแล้วทุกคนก็คงน่าจะมีความรู้สึกเกรงใจเนาะก็จะเป็นคนจัดสรรปันส่วนว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยควรจะส่งไปให้ใคร เป็นหน้าที่ของ เอ ไอ ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นผมอยากจะชี้ชัดตรงนี้เลยว่าครับแล้วความสำเร็จจะตามท่านมานะครับก็คงขอมาอธิบายขยายความนะครับหลายๆท่านนะครับที่ทักทายเข้ามานะอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำคลิปไปแล้วมาครีเอเตอร์หรือการสร้างรายได้ในบทบาทหน้าที่ของเราคือเรามีหน้าที่การทำคลิป นะฮะซึ่งการทำคลิปที่ดีคือเราก็มีทั้งคนภายนอกเพื่อนเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ท่านสบายใจได้ว่า บทบาทหน้าที่ในการนำส่งคลิปของเราทุกคลิปที่ทำเนี่ยเป็นหน้าที่ของ เอ ไอ เขาเป็นคนจัดการ มือใหม่ไฟแรงเนาะอาจจะได้เป็นสิบเป็นยี่สิบนะก็อยู่ที่ความสามารถของท่านขอให้ท่านทำคลิปแต่ละวันไม่ผิดกฎชุมชนไม่ผิดกติกาครีเอเตอร์หรือการสร้างรายได้ในบทบาทหน้าที่ของเราคือเรามีหน้าที่การทำคลิป นะฮะซึ่งการทำ